ตอนนี้ หลังจากที่ผมรอนะครับในส่วนของ ให้ฟ้าเปิดมาประมาณเกือบ15 นาทีตอนนี้ฟ้าเริ่มเป็นใจเราแล้วครับ ผมจะให้ทุกท่านได้ดู ยอดเขานะครับที่ผม ให้ชื่อเรียกว่าซัมบาลานะครับ เห็นว่ามีความสวยงามมากนะฮะ เป็นยังไงบ้างครับความสวยงามของซัมบาลาเมืองไทยนะครับผมกับ ด้านนี้ก็จะเป็นน้ำตกทีลอซูน้ำตกที่สูงที่สุดในประเทศไทยนะครับ ถือว่า อ๋อขอโทษนะครับเป็ดโตลอซูนะครับไม่ใช่ทีลอซูครับถือว่าทริปนี้คุ้มสุดๆครับเพราะ บางทีเรานะครับอยู่ในเมือง เราสูดอากาศนะครับที่เป็นควันพิษแต่ที่นี่ สิ่งที่เราจะได้สูดนั่นคือหมอกนะครับที่มาจากธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวตอนนี้หมอกเริ่มมาอีกแล้วนะฮะ ถ้าสังเกตนะครับก็จะทำให้ซัมบาลาของผมติดอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวผมจะลองเดินเข้าไปข้างในอีกนิดนึงนะครับว่าไปได้แล้วก็จะสวยงามแค่ไหนนะครับลองติดตามกันดูครับ